สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้แลงนี่พามาเบิ่งสวนมันสำปะหลังนะครับ เป็นสวนของผมเองนะครับ เป็นสวนของผมเอง แปลงนี้ 16 ไร่เด้อนะครับ แปลงนี้ 16 ไร่ มันกำลังงามครับ มันกำลังงาม มันกำลังงาม พันธุ์ระยอง 72 ครับ นี่ครับ พันธุ์ระยอง 72 หรือว่าก้านแดง หรือว่าขนตางอน อิหยังก็ว่ากันไป หลายชื่อซะเหลือเกินนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ พันธุ์ระยอง 72 นะครับ ระยอง 72 แดดกำลังสิตกครับ แดดกำลังสิตก เฮ้ย ตะเว็นกำลังสิตกดิน ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าตะเว็นกำลังสิตกดินนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างมาทางนี้นะครับ อายุประมาณ 4 เดือนนะครับ มันประมาณ 4 เดือน ประมาณนี้แหละครับ 4 เดือน ประมาณนี้แหละ แดดยามมื้อแลงครับ แดดอ่อนๆยามมื้อแลง มื้อนี้ฝนบ่ตกครับ มื้อนี้ฝนบ่ตก มื้อนี้ฝนบ่ตกครับ มื้อนี้ฝนบ่ตก วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ เป็นไดเนาะ เพื่อนๆพี่ๆสบายดีกันทุกคนบ่เนาะครับ เจอกันอีกแล้วคลิปนี้ครับ พามาเบิ่งมัน ทุกที่ก็พาไปเบิ่งนาเขานะครับ ไปเบิ่งนาเขา มื้อนี้เลยพามาเบิ่งแปลงมันสำปะหลังของผมนะครับ เนี่ย บ่มีหญ้าครับ เพราะว่าฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วนะครับ บ่มีหญ้า ทั้งพี้ก็พู้น ต้นไม้แต่ตาย ต้นไม้ตายไว้ครับ สุดพู้นละครับ ทั้งนี้ นี่ เดี๋ยวเด้อ ทั้งนี้ก็สุดโกดังครับ ทั้งนี้ก็สุดโกดัง ทั้งนี้ก็สุดโกดัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ พ่อๆแม่ๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามาอยู่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ที่แน่ๆ เบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ พอได้ค่าเน็ตนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เบิ่งสวนมันปลูกไว้ครับ กำลังกินปุ๋ยครับ มันยังมาแลง แดดอ่อนๆซ้ำนี่แหละครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกเลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ ปฏิว่าเป็นจั่งใด คือแต่เห็นไปแต่ไปนาไปไฮ่แท้ ถ่ายให้มาเบิ่งแหน่ เฮ็ดไปจั่งใดฮอดไสแล้ว พัดสิว่านะครับ เลยถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้ดู บ่มีไม้กันสั่นครับ บ่มีไม้กันสั่นเลยเอามือ จับโทรศัพท์เอานะครับ บ่มีไม้กันสั่น เดี๋ยวเด้อผมสิขวดหัวให้เบิ่งนะครับเด้อ ขวดหัวให้เบิ่งเด้อ มีหัวละไป มีหัวละไป เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อ อ๋อนี่เป็นหัวละครับเนี่ย นี่เป็นหัวละครับเนี่ย เป็นหัวลงหัวละครับเนี่ย เป็นหัวแล้ว โอเคนะครับเป็นหัวแล้ว4 เดือนนะครับ3 เดือนมาถึง4 เดือนเป็นไหนนะครับ ถึง4 เดือนเป็นไหน เพียแป้งบ่มีครับเพียแป้งบ่มีสังเกตยอดครับ สังเกตยอดไม่มีเพียแป้งนะครับนะ ถ้ามีเพียแป้งเพิ่นจะขาวๆนะครับบ่มีเพียแป้ง ปลอดเพียแป้งนะครับปลอดเพียแป้ง ถ้ามีเพียแป้งเนี่ยมันจะเป็น ไอ้เขาเอิ้นอีหยังล่ะ มันกูดนะครับมันกูดกูดยอดจะบ่ขึ้นนะครับนี่บ่มีเพียแป้งครับ ต้นถ้ามันแข็งแรงดีนะครับบ่มีเพียแป้งเนี่ย มือยอดก็ได้ครับบ่มีเพียแป้ง เพียแป้งบ่มีครับ แล้วก็บ่เป็นโรคใบด่างครับ บ่เป็นโรคใบหงิกอีกต่างหากนะครับ บ่เป็นโรคใบหงิกบ่เป็นโรคใบด่างนะครับปลอดโรคนะครับ ถ้าฝนตกแบบเนี่ย จะบ่ค่อยเป็นเพียแป้งนะครับ ถ้ามันแรงนะย่นดนเป็นเดือนนะเพียแป้งขึ้นทันทีเลยครับ เพราะว่าเพียแป้งกับฝนนี่เพิ่นจะบ่ค่อยถือกันปานใดนะครับ นะ ถ้าเพียแป้ง เป็นเนี่ย มันแรงเดือน2 เดือนเนี่ย ไปแป้งมาทันทีนะครับเอายายังมาฉีดกับอยู่ แต่ถ้าฝนตกดูๆเนี่ยตกบ่อยๆเนี่ยก็คือเพียแป้งบ่มีนะครับ เพียแป้งบ่มีปลอดสารและบ่เป็นโรคใบหงิกใบง่อยต่างหากนะครับ เนี่ย ใส่ปุ๋ยแล้วครับใส่ปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยสูตร15 15นะครับสูตรเสมอ ฉีดยาไป2 รอบแล้วครับฉีดยาไป2 รอบแล้ว ฉีดยาไป2 รอบแล้ว เดี๋ยวเบิ่งเหง้านี่ก่อน เดี๋ยวจะขวดให้เบิ่งอีกเด้อครับ เหง้านี่เด้อ เดี๋ยวเด้อ แป๊บเดียว เอามือเขี่ยให้เบิ่ง มือเขี่ยให้เบิ่ง นะ นี่เห็นหัวบ่ครับ เห็นหัวมันบ่ครับ หัวเพิ่นกำลังใหญ่ครับ กำลังใหญ่ ใส่ปุ๋ยแล้ว เอา พุ้นละ ถามว่ายามใดสิถอนครับ เดือนมกรากุมภานะครับ เดือนมกรากุมภา มีนาพุ้นละ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ แปลงผม แปลงใน 16 ไร่ครับ แปลงใน 16 ไร่ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพุ้น กาเพิ่นกลับ กาเพิ่นบินกลับรังแล้วครับ ตะเว็นตกดินแล้ว วันนี้ขออนุญาตใช้ภาษาพื้นบ้านนะครับ ภาษาอีสานนะครับ กินข้าวเหนียว มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเจ้า หรือบ่ได้เว้าไทย <laughs> นะครับ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ที่อยู่นำกันครับ มาเบิ่งมาชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศนะครับ ขอบคุณอ้ายชายทุกคน น้องนุ่งทุกคนนะครับ นะ ย้อนแสงนิดนึงครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึง โอเคนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ นอนหลับฝันดีทุกคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ เงินทองไหล มีเงินทองใส่หลายๆ เด้อ คันมีหลายๆ ก็ให้เจ้าบ้านใส่นำเนี่ย ขอบคุณแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย